กลับมาบรรยากาศสดๆอีกครั้งหนึ่งครับศึก M150 มวยยักษ์ถล่มโลกครั้งที่ 17 2 คู่ผ่านไปสมราคาครับกับนริศบ็อกซิ่งโปรโมชั่นคุณนริศสิงห์วังชาครับคุณสายันกันเจียกกำนันยงยศแก้วเขียวเดินทางมาถึงคู่ที่ 3 ครับมาดูผลงานของคัมภีร์ สิงห์วังชาครับสู้กับนักชกจากฝรั่งเศสคุณสารชัยมีปอดคร่าวๆของนักมวยฝรั่งเศสเชิญครับ
ก็สำหรับนักมวยฝรั่งเศสรายนี้นะครับก็เคยผ่านการชกกับนักมวยไทยมาแล้วหลายคนนะครับถือว่าเป็นมวยที่ทนทรหดใช้ได้ครับครอบครัวของเขาได้สนับสนุนในการชกมวยด้วยนะครับเดินทางมา ชกที่เมืองไทยหลายครั้งครับสำหรับทางด้าน มาทิสนะครับเบโน
กรรมการบนเวทีกาจารย์ศรีนินมีเพชรนะครับ ช่างโต๊ะช่างขับนะครับรับเรียมก่อพระตลับพระครบวงจรครับสนใจก็ไปที่ 028661748 ครับทีมงานช่อง 11 ฝากประชาสัมพันธ์มาเอาโอ้ย
อุ้ย
แม่วันนี้ สนุกทุกคู่เลยแล้วคุณสารชัยครับดูทรงอย่างนี้แล้ว
ครับ มันทุกคู่ครับมาพี่เต่าของเราหรือว่าในห้างเชิดชัยนะ
โอ้โห
ตอนนี้เป็นพี่ไปแล้ว
ฉายานี้คุณศิริลักษณ์ตั้งให้ครับ
ใช่
หนุ่มขึ้นอีก 2-3 ปีเลยครับ
ถูกต้องพี่เต่าที่ซิกเนเจอร์นี่แหละค่ะ
โอ้โห นายห้างเชิดชัยเอื้อบุญญนันท์ครับเสือ11ตัวแม่เสียงหลงเลยครับเจอผู้บรรยายอย่างนี้เข้าไป ลุ้นกันต่อครับคู่ที่3รายนี้มาแบบมาตามสัญญา ไม่ใช่พี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์นะแต่ชื่อคัมภีร์สิงห์วังชา
คัมภีร์ สิงห์วังชา นี่เป็นอดีตนักชกทีมชาตินะครับ
ครับ
อดีตนักชกทีมชาติไทย
นี่ครับ ได้ยินเสียงครูปุ๋ยสุเทพนนครนะครับ นี่เป็นเทรนเนอร์อีกคู่ใจอีกคนหนึ่งครับสร้างแชมป์โลกมา ผ่านหลายประเทศแล้วครับบราซิลประเทศจีนญี่ปุ่นใช่ไหมไปอยู่มาหลายๆประเทศคุณสารชัย
ครับเทรนเนอร์ปุ๋ยนะครับสุเทพนคร
ครับ ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาครับประสบการณ์เยอะคนนี้นี่เด็กรุ่นใหม่นะครับคัมภีร์สิงห์วังชาอายุยังน้อยคุณสารชัย
มาดูว่าวันนี้เจอ ของแท้จากฝรั่งเศสนะครับนี่เขาเป็นมวย อาชีพ
โอ้โห
สากลแท้ๆครับ
ดูการเข้าออกครับเบสิกการเข้าออกหมัดหน้าหมัดหลังการสปินหมัด ดูครับติดตามเด็กคนนี้ให้ดีครับ วินัยความ ขยัน พรแสวงครับต้องมาพร้อมๆกันครับนักกีฬา นวมของเฮียแก่ครับคุณณรงค์ว่องประเสริฐการวันนี้สีเหลืองครับคู่ที่3นั่งลุ้นติดตามอยู่หน้าช่อง11นะครับขณะนี้ ชื่อแก่แต่หนุ่มตลอดกาลครับคุณณรงค์ว่องประเสริฐการปังโดนอีกแล้วครับเอาแล้วครับ วันนี้ ครบทุกรูปแบบครับคุณสารชัย
วันนี้ครบนะครับ
มีแตกมีนับมียอมครับ
มาดูคู่นี้จะออกยังไงครับ แบบนอนเลยหรือเปล่าหรือยังไง ดูครับแต่ว่าโอ้โห
โอ้ยสีข้างครับแม่เคาะเน้นๆเลยนะครับ
เรียกว่าเบสิกนี่แน่นทั้งคู่นะครับของคัมภีร์นี่ก็มาจากสมัครเล่น มาติสเบอร์นัวนี่ก็สมัครเล่นเยอะ
สมราคานายกสมาคมกีฬาชักเขย่อแห่งประเทศไทยครับ
นี่
วันนี้ที่เชียงใหม่บ็อกซิ่งสเตเดียมครับศึกสอยิ่งเจริญการช่างไปดูฟ้าเกียงไกลใส่กับป๊อปอายสิทธิ์เจ๊หมวยเป็นคู่เอกแล้วก็เพชรยอดดอยกับยอดธงชัยนะครับเริ่มทุ่มครึ่งป๋าลอฮาเล่ฝากประชาสัมพันธ์มา
ค่ะขอบคุณนะคะ M150 ค่ะผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะขอบคุณค่ะโชคอัพพารากอนลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งที่หนึ่งของลูกหมากรถยนต์โดยคุณปัณวัฒนกิจเจริญวงศ์ค่ะ ยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวนะคะยาแก้ไอแสงสว่างตราค้างคาวค่ะเครื่องดื่ม GXD ตาโสมเกาหลีตังกุยจับนะคะบริษัททวินสเปเชียลจำกัดภัตตาคารและโรงแรม13เหรียญทุกสาขาโดยคุณสมชายนิติวนากูลนะคะผลิตภัณฑ์ค่ะเสริมอาหาร CU
พี่น้องชาวใต้นะครับไปที่ครัวร้อยเวอร์ครับถนนนวลจันทร์ครับตรงข้ามสยามกีฬาอาหารปักใต้รสอร่อยจังหู้
ค่ะไปอร่อยเวอร์แล้วต้องมาค่ะที่จุ่มแซบยะโส4สาขานะคะตลาดกลางลาดสวายนะคะสาขาที่2ก็รังสิตนครนายกลำลูกกาคลอง2ค่ะทางเข้าเมืองเอกนะคะ
แล้วก็อย่าน้ำแก้ไอตาแปนลีนะครับจิบเดียวรู้สึกได้ด้วยนะครับมา บนเวที
ต้องบอกว่า
ชิงจังหวะกันอยู่
ต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบนะครับ การต่อสู้ในรูปของเรื่องของพลังกำปั้น อาวุธดีร่างกายดีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าต้องเก่งด้วยครับ นี่ครับ โอ้ยสวยครับลูกนี้แม่ซ้ายเต็มพุงกะทิเลยครับโอ้โหโดนดังปักครับทางด้านของบราโร
โอ้โห ต้อง เดินเข้าอีกครับ โอ้โหเนี่ยครับ แม่ขวาเต็มๆยังไม่ลงครับ
ยังมีรางวัลพิเศษนะครับเสือ11ตัวในห้างเชิดชัยเฟื่องทองสระบุรี
มาทิสเบนัว
สบู่เบนเน็ตนะครับเกลือแร่เซนิจี้แล้วก็ซียูครับ ผู้สนับสนุน
ซียู แกร่งขั้นเทพเลยนะ
โอ้โห โดนลำตัวอีกแล้ว โอ้โหอ้าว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 สะดุ้งแล้วครับเม็ดแรกไม่เท่าไหร่เม็ดสองทำท่าสะดุ้งครับ
โอ้โหลำตัว
โอ้โหวันนี้3คู่เข้มๆทั้งนั้นครับคุณนฤทธิ์จัดมาให้คุณสายันกันเกียรติ13เหรียญจัดมา ตั้ง 1-2 โอ้โหคุณสารชัยดูแล้วเพลินนะครับมวยอย่างนี้
โอ้โห วันนี้3คู่ที่ดูแล้วไม่ผิดหวังนะคุณภาพทั้งนั้น ดูครับ
โอ้โหดูครับแต่ละเม็ดแต่ละหมัด ไม่พร่ำเพรื่อฝรั่งเศสรายนี้ก็ดีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีคุณสันชัย
ใช่ครับ มาจากลียงเลยนะครับ แต่ลงเป็นยิงหรือเปล่า โอ้โห
ปังปังเข้าไปครับแม่เน้นลำตัวโอ้โหโดน2เม็ดนี้เห็นเลยครับระบบหายใจ โอ้หายใจยาวครับมาติน
โอ้โหนี่เจอชุดนี้ก็ไปอีก นี่แหละครับการสร้างสรรค์ของเทรนเนอร์ปุ๋ยนะครับ
ดาวรุ่งดวงใหม่นะครับของคุณนฤทธิ์โอ้โหสวยงามครับพัก
จากสุเทพนคร
กลับมาบรรยากาศสดๆนะครับศึก M150 มวยยักษ์ถล่มโลกครั้งที่ 17 ผลงานของคุณนฤทธิ์สิงห์วังชานายกสมาคมกีฬาชักเขย่อแห่งประเทศไทยอีกหนึ่งตำแหน่งคุณธีระครับ
ค่ะขอบคุณบริษัท M150 จำกัดผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะโครงการมหาชัยวิลล่าบริหารงานโดยคุณนฤทธิ์สิงห์วังชาค่ะบริษัทห้างขายยาเสือ11ตัวจำกัดบริษัทไทยเสงยนต์การเกษตรจำกัด ยาน้ำแก้ไอแปะลีนะคะจิบเดียวรู้สึกได้โดยเฮียชัยค่ะตลาดลาดสวายนะคะร้านนิยมเภสัชค่ะ
ลุ้นกันต่อครับผลงานคู่ที่3ยังไม่ผิดหวังออกกันเน้นๆออกกันแบบมันๆสนุกๆครับต่อยกันแบบคับแก้วคุณภาพเลยคุณชันชัย
แหมแต่ละคู่นี่วันนี้มันสะใจแม้ว่าแดดจะเปรี้ยงนะครับ แต่ดูครับ การฟิตซ้อมนี่ดีเยี่ยมตลอดเพราะว่าโอ้โหนี่ดูชุดนี้โชว์เลยฉายเลยครับ
แม่นึกถึงสมัยครูปุ๋ยสุเทพทำทีมมวยไทยสมัครเล่นเลยครับนี่ครับทักษะการออกหมัดหน้าหมัดหลังคุณชันชัย
ฮะ
ดูแล้วสวยงามนะครับ รอได้รับการเจียระไนเท่านั้นเองครับทางด้านของคัมภีร์สิงห์วังชา
นี่แหละครับ ดาวรุ่งดวงใหม่ของนฤทธิ์บ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับ คัมภีร์ สิงห์วังชา
คัมภีร์มวยโลกอย่างสันชัยเชียร์ได้ไม่อายใครครับอย่างนี้ สมราคาครับคุณสันชัยครับโดยเฉพาะแทกหน้าแล้วก็ขวาเติมเต็มมันหลังนี่เต็มเต็มทั้งนั้นครับออกแต่ละหมัด
ฮะ แล้วออกเป็นชุดนะครับ 3-4 หมัด
มันต้องอย่างนี้แหละครับ ถ้าลูกอีสานมันก็ต้องจังซี่แหละครับ
โอ้โหนี่ดูชุดนี้ แม
โอ้โหทั้งโดนหมัดทั้งโดนแดดครับนี่แหละครับเทคนิคของการต่อสู้ครับโอ้โหคู่ต่อสู้ไล่มาหันหน้าให้ตะวันครับตะวันยังไม่ชิงพบครับโดนหมัดก่อนแล้ว
่ แต่ตะวันตัดบุรพาหรือเปล่า อ้าว ว่านี่แหละครับหันหลังก่อนหันหลังให้แดด ดูชิงจังหวะ
นี่ครับ
แหมวุดไปแล้วครับบนัว
วิญญาณความเป็นคุณครูมวยครับครูปุ๋ยออกมาทุกเม็ดแล้วนะครับไม่เขียมวิชาครับอย่างนี้ ในอดีตนี่สร้างแชมป์โลกมาหลายต่อหลายรายแล้วครับบรรยายสรรพคุณไม่หมดแล้วครับ
โอ้โห
จิ้มขวา โอ้ต้องซบเลยครับนักมวยจากฝรั่งเศส
อุ้ยแม่ประมาทไม่ได้เหมือนกันโอ้โหหมัดหน้ามาแล้วนี่ครับ
โดนนะครับไม่ใช่ว่าไม่โดนคัมภีร์อ้าวโดนเหมือนกัน
บนัว โอ้ย
ยืนใจลอยคอยแฟนบนเวทีนี้ไม่ได้ครับต้องมีสมาธิ
โอ้โห
ต้องมีสมาธิครับคุณสันชัย เผลอไม่ได้ครับ
แบบนี้มันแล้วครับแม่บนัวก็ไม่ยอม
แม่ลูกนี้ล็อกคอไม่ได้ครับกรรมการศรีนิมีเพชรเตือนเลยครับ ช่วงปลายยก ช่วงปลายยกมีอีกสักชุดไหม
โอ้โห
โอ้โห
เดินเข้าไปนะครับแหมหมดยกก่อน
มาลุ้นกันต่อนะครับผลงานของ M150 มวยยักษ์ถล่มพลังโลกครั้งที่ 17 ขอบคุณ โต๊ะช่างขับครับรับเลี่ยมกรอบพระตลับพระครบวงจรครับสนใจไปที่ 02 866 1748 ครับย่านจรัญสนิทวงศ์ทีมงานช่อง 11 ประชาสัมพันธ์มา
ค่ะขอบคุณบริษัท M150 จำกัดผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะยาน้ำเสือ 11 ตัวค่ะยากระใสเส้นตราหัวเสือลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งที่ 1 ของลูกหมากรถยนต์โดยคุณปัณวัฒนกิจเจริญวงศ์ค่ะซิกเนเจอร์ไทยแลนด์นะคะมหาชัยวิลล่าโดยคุณนฤทธิ์สิงห์วังชาพร้อมทั้งโรงแรม 13 เหรียญทุกสาขานะคะโดยคุณสมชายนิติวรรณกุลค่ะ
สะดวกที่ไหนไปที่นั่นครับ13 เหรียญ คุณสมชายนิติวรรณกุลจะดูแลอยู่คุณสารชัย
ครับ มีทั่ว กรุงเทพทั่วประเทศไทยนะครับ 13 เหรียญ
ครับ
อ้าวมาดูตอนนี้ครับ บนัวเดินเข้าหา มีอัปคัตเหมือนกัน โอ้โห
ดูครับจังหวะดึงจังหวะสวนนะครับ มีบูมีบุญนะครับทางด้านของคัมภีร์ สิงห์วังชา
แม่ที่เข้าตานี่คือหมัดออกได้เป็นชุดครับคัมภีร์ ไม่ได้ออกทีละหมัดนะครับ สาวเป็นชุด
ก็ต้องมีทั้งรุกทั้งรับนะครับคุณสัญชัย
ครับ
เรื่องของเกมการต่อสู้เพราะว่ายืนระยะนี่ใช้เวลาถึง6ยก แล้ว6ยกตลอด3นาทีนี่สู้กันตลอดนะครับ มีบูมีบุญมีเชิงมีชั้นครับเรื่องของเกมการต่อสู้ นี่ครับน้องๆเยาวชนทั้งหลายครับเรื่องของกีฬาดีทั้งหมดครับถ้าเรื่องยาเสพติดอย่าไปยุ่งข้องเกี่ยวครับพลาดครั้งเดียวนี่อนาคตดับวูบนะครับ
มา นี่แหละครับสไตล์ของครูปุ๋ยนะครับหันหลังให้แดดก่อน อย่าไปจ้องอย่าไปสู้แดด
ก็ เป็นเทคนิคบนสังเวียนเลือดนะครับเกมการต่อสู้เล็กๆน้อยๆค่อยๆเสริมเขี้ยวเล็บเข้าไปครับ คุณอาริศนั้นพร้อมเจียระไนอยู่แล้วครับตอนนี้ชกสร้างกระดูกไว้ก่อนทุกคนต้องผ่านอย่างนี้ครับคุณสายชัย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแชมป์โลกดังๆทั้งหลาย
อันนี้คุณภาพของการสั่งมวยนะครับ
ครับ
มีทั้งมวยฝรั่งเศสบราซิล แล้วก็อิหร่านนะครับพวกนี้สู้กันได้มันทุกคู่ พุ่งเข้ามาครับบนัว
คุณอาทิตย์นี่แกมองหลายชั้นอยู่แล้วครับ
ฮะ
ไม่เก่งจริงไม่หินจริงนี่แม่ผ่านยากครับแต่ละตัวแต่ละราย มาต่อยเยอะครับแต่ว่าท่าทรหดครับดูครับก็ยังมีสวนมีโต้ครับโดนเหมือนกันนะครับคัมภีร์เอาครับช่วงปลายยกต้องระวังนะครับ เหมือนกับ5นาทีแรกกับ5นาทีสุดท้ายบนสี่เหลี่ยมผ้าใบลูกเขียวๆลูกกลมๆมีลมข้างใน กี่โมง กลับมาที่บรรยากาศสดๆครับท่านกำนันยงยกแก้วเขียวนะครับนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่แห่งประเทศไทยก็ยังปักหลักอยู่กับพวกเราครับในฐานะประธานอำนวยการจัดการแข่งขันทะลุเป้าเลยครับวันนี้ทั้งความสนุกความมันแล้วก็วัตถุประสงค์ก็คือให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติดนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ M150 ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการค่ะขอบคุณนะคะยาน้ำแก้ไอตราแปะลีค่ะจิบเดียวรู้สึกได้นะคะโดยเฮียชัยตลาดลาดสวายร้านนิยมเภสัชนะคะสบู่สมุนไพรแบนเน็ตอโรมาอาบสะอาดสะใจไร้กลิ่นตัวนะคะหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชายตราซียูค่ะหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะคะยาน้ำเสือ11ตัวค่ะยากระใสเส้นตราหัวเสือค่ะ
มาชมกันต่อนะครับแหมยกนี้นี่เน้นจังหวะฝีมือแล้วครับคัมภีร์โชว์แล้ว มีหมัดหน้าแล้วสเต็ปเท้าครับ ขยับออกซ้ายขวา ดูครับแหมพลิกนะพลิกมุมนี้นี่
ต้องระวังครับอันตรายนะครับหันมานี่เจอซ้ายบวกนี่โครมเดียวเลยครับ
โอ้โห
เผลอไม่ได้ครับเรื่องของกำปั้นไม่มีรู เอาครับจากพระบูตอนนี้มาเป็นจังหวะฝีมือแล้วครับคัมภีร์ สิงห์วังชา นี่ครับเรื่องของนักมวยต้องจัดระบบหายใจให้ดีด้วยครับห้ามหันแล้วคู่ต่อสู้ไม่ลงต้องผ่อนลงมานิดนึง ถ้าขืนไปฝืนไปเร่งนี่แม่อาจจะช็อตได้คุณสัญชัย
ใช่ครับ โอ้ย แม่ในจังหวะนี้ต้องระวังด้วยครับ ยิงขวาเข้ามาอีกเบอร์นัว โอ้ยเบอร์นัวเปิดเกมบุกครับ คัมภีร์ถอย จิ้มหมัดหน้าฮุกขวาเข้าไป แยกออกมาก่อนครับ
แม่หัวใจเกินตัวนะครับนักมวยจากฝรั่งเศส โอ้โหตัดลำตัวครับหน้าผู้บรรยายครับเสียงดังฟังชัดครับยังไม่ลงนะครับ ยังมีสวนแม่มีลูกกระตุกครับจิ้มลำตัวสวยครับชุดนี้คุณสัญชัย
โอ้โห เอาแหมดีครับก้มหลบได้แล้วตัดลำตัว ขยับบนออกมาครับ คัมภีร์
มวยสากลนี่เหนื่อยนะคุณสัญชัยมวยไทยยังมีถีบมีแทงเข่ามีหักศอกล็อกไว้ได้แต่มวยสากลนี่กอดปุ๊บกรรมการจะแยกทันทีครับ
ครับ นี่ล็อกไว้เลยล็อกไว้ก่อน โอ้โหหมดยกครับ
ทะลึ่ง ล้อเลียนอ่ะกลับมาบรรยากาศสดๆครับเข้มข้นเหลือเกินครับเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายครับคุณสัญชัยขอบคุณ M150 ครับคุณศิระครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณ M150 ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะขอบคุณค่ะยาน้ำแก้ไอตราแปะลีจิบเดียวรู้สึกได้นะคะขอบคุณค่ะยาน้ำเสือ11ตัวค่ะยากระใสเส้นตราหัวเสือนะคะลูกหมากรถยนต์ตอง1ที่1ของลูกหมากรถยนต์โดยคุณปัณวัฒนกิจเจริญวงศ์ค่ะขอบคุณค่ะโรงแรม13เหรียญนะคะโดยคุณสมชายนิติวนกุลค่ะ
ลุ้นกันต่อครับมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหรือเปล่าคู่นี้ แม่3คู่นี่เต็มกราฟนะครับช่อง 11 ทีมงานบันทึกไว้สวยงามนะครับวันนี้มวยสนุกเกม ต่อสู้ก็สุดยอดคุณสันชัย
คู่นี้ก็ แลกกันมันนะครับ หัวจิตหัวใจนี่ทั้งคู่เลยฝรั่งเศสกับไทย โอ้โหนี่ขวา มาอย่าประมาทครับคัมภีร์
แม่โครมเดียวนี่จบข่าวช่อง 11 เลยนะครับต้องเริ่มกันใหม่ครับเหวี่ยงไปหมัดนี้
โอ้โหเหงือแต่ละหมัดนี่ครับบานัว
ก็กะจะเสี่ยงดวงแล้วครับคุณสัญชัย
ครับ
ไม่มี3ตัวบนไม่มี3ตัวล่างนะครับโครมเดียวนี่ปิดข่าวเลยนะครับ
โอ้ย
ไม่มีหน้าอื่นนะครับมวยไทยมวยสากลอาชีพมีแต่ซ้ายกับขวาครับ
มาอย่างเดียวครับตอนนี้ชนอย่างเดียวครับบาโน
เจอกันใหม่ก็สนุกแล้วครับคุณสัญชัยคู่นี้นะครับดูแล้วเกมไม่ห่างกันเท่าไหร่
เรามาเป็นชุดอีกทีนึงครับคัมภีร์ ช่วงปลายยกแล้วนะครับ เดินอีกแล้วบานัว คัมภีร์พลิ้วออกมา เอ้านะครับตัดลำตัว
อ่อนแรงลงไปทั้งคู่เลยครับโค้งสุดท้าย โอ้โหลูกนี้
โอ้ย
เห็นชัดเจนครับจั่วลมหนักๆเลยนะครับ
<laughs>
โอ้ยเอาละครับเล่นงานก่อนเลยครับคัมภีร์ หงายงัดเข้าไป เอาครับช่วงปลายยกครับ
ใครจะฮึดใครจะฮึด ดู
ต้องระวังครับ10 วินาที อ้าวแล้วครับหมดยกนะครับเดี๋ยวเราจะมีไฮไลท์ให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ได้รับเสียงจบมือจากรอบเวทีครับไปดูภาพช้าๆครับคุณสัญชัยเชิญครับ ประมวลภาพของทั้งคู่ครับผลงานที่ผ่านมา
มาดูไฮไลท์นะครับโอ้โหทั้งคู่นี่แลกหมัดกันสนุกนะครับ ทางคัมภีร์ในช่วงต้นๆเป็นของคัมภีร์ครับเดินหน้ารัวหมัดเป็นชุดครับ 4-5 หมัดล่างสลับบนแต่ว่าเบอร์นัวนี่ก็มีตอบโต้แรงๆอันตรายนะครับ แล้วจะมาเร่งในช่วงท้ายๆของแต่ละยกครับ ดูครับ แต่ละหมัดที่ใส่กันนี่ใส่กันเป็นชุดๆในแบบถูกต้องเบสิกเลยนะครับ
3 ยกนี้เข้าไม่ถึงตัวครับคัมภีร์อาศัยจังหวะฝีมือกระแทกแล้วตัดลำตัววนออกข้าง สู้กันสนุกนะครับนี่ครับ ช่วงท้ายๆก็มีจั่วคืนเหมือนกันครับนักชกจากฝรั่งเศส
ถือว่ามีคุณภาพเลยนะครับมาทิสเบอร์นัว
ครับช่วงนี้ไปพบกับคุณสมิงขาวครับคุณดำรงต่ายทองบนเวทีครับ
ท่านผู้ชมครับกรรมการชูมือเลยครับ คัมภีร์นะครับสิงห์วังชาเป็นผู้ชนะคะแนนนะครับ